ขึ้นละถึกไม่ยะ
อ๋อตึกตีเลยอ่ะ
อืม
ครับผม พอเอาแกนได้จะได้แหมเอาแกนได้แหม
หมู
พอเลือกพอ
หมู
ได้อยู่ก่ะ มันสูงอะกลัวกะ
อืม
กลัวก็
อืม
เดี๋ยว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 ผมกำเกินเถอะเนอะระวังเนอะแล้วมาตกตายนี่ผมเสีย เวลาเปิดเอาเปิดมาสูตรมาถอนแหมแล้วลุงชัย ก้อยก้อยลงมาก้อยลงมาลงมาเลย ปอเลยอ่ะ
พอละ
โอ้มันสูงขนาดเนาะน่ากลัวดะเดี๋ยวกี้ตัดแกนใด
เหรอ
แกนเนี่ยกะ
อืม
โอ้ สูงขนาดลูกตะ ดูครับอันนี้มาที่บ้านนะครับบ้านสวนนะครับ ของผมเองนะครับบ้านเกิดนะครับ ดูครับมนุนนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์หมอนคำนะครับเนี่ย ดูครับ ดกที่สุดนะครับ ทั้งลุ่มก็มีทั้งบนก็มีนะครับ ดูทั้งบนก็ยังมีอยู่นะครับ ออกแถวหากวันนะครับวันนี้นะครับ ดูครับ ดกแตะดกว่า